สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาหาตัวไม่ทราบค่านะคะ กรณีที่เป็นตัวตั้งกันค่ะ สำหรับการที่เราจะหาตัวตั้งนะคะ เราจะมีวิธีการหายังไงบ้างนะ วันนี้อาจารย์มัทุลีจะมาแนะนำวิธีการในหลากหลายวิธีนะคะ วิธีแรกคือเราจะใช้ตารางในการช่วยหาตัวตั้งนะคะ อย่างเช่นคำถามในจอที่เด็กๆเห็นก็คืออะไรเอ่ย บวกสี่แล้วเท่ากับสิบ อะไรเอ่ย บวกสี่แล้วเท่ากับสิบนะคะ ถ้าเราใช้ตารางในการช่วยหาคำตอบนะคะ อาจารย์มัทุลีจะต้องบวกออกมาแล้วได้สิบใช่ไหมคะ อาจารย์มัทุลีก็ทำตารางสิบช่องมาไว้ก่อนเลยนะคะ บวกแล้วได้สิบ แสดงว่าคำตอบจะต้องอยู่เต็มทั้งสิบช่องนี้นะ แต่ว่าในโจทย์บอกว่ามีอยู่แล้วสี่ค่ะ ดังนั้นอาจารย์มัทุลีก็ใส่รูปภาพลงไปสี่รูปนะ ทีนี้เด็กๆจะเห็นว่าส่วนที่เหลือคือช่องที่ยังว่างอยู่นะคะ เราจะต้องเติมลงไปให้ครบ ทีนี้เรามานับกันนะคะว่าจะมีทั้งหมดกี่ช่องกันเอ่ย อ่า เมื่อนับแล้วนะคะจะเห็นว่ายังขาดอีกหกช่องนะคะ ยังขาดอีกหกช่อง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าอะไรเอ่ยบวกสี่แล้วเท่ากับสิบ คำตอบก็คือหกนั่นเองนะคะ อยากให้เด็กๆสังเกตตรงนี้ค่ะ แล้วระหว่างที่การได้ได้หกเป็นคำตอบมาเนี่ย เราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างสิบกับสี่เราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างสิบกับสี่ สิบกับสี่ดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นเราเนี่ยอาจจะยังรู้จักการบวกแล้วก็การลบมาแล้วนะคะ เด็กๆลองคาดเดานะ หรือว่าใช้ความรู้เดิมของเรานะคะ การที่สิบกับสี่นะคะ จะดำเนินการทางคณิตศาสตร์หนึ่งวิธี เด็กๆจะเลือกวิธีไหนดี จะนำสี่กับสิบไปบวกกัน หรือจะนำสี่กับสิบไปลบกันดี แล้วจึงได้คำตอบเป็นหก อ่า ตอนนี้หลายๆคนเริ่มมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์มัทุลีจะลองพาไปดูการหาตัวตั้งอีกหนึ่งวิธีก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยนะว่าเรามีวิธีการหายังไงได้บ้างนะคะ อ่า ข้อนี้ค่ะ การหาตัวตั้งในข้อนี้นะคะ ถามว่าอะไรเอ่ย ลบสี่แล้วเท่ากับห้า อะไรเอ่ย ลบสี่แล้วเท่ากับห้านะคะ เด็กๆมีความรู้เดิมว่าตัวตั้งจะต้องเป็นตัวที่มีค่ามากๆใช่ไหมคะอ่ะแต่เดี๋ยวอาจารย์มัทุลีจะให้เด็กๆลองใช้ตารางในการช่วยหาก่อนนะคะ อาจารย์มัทุลียังใช้ตารางสิบช่องค่ะ สำหรับตารางสิบช่องนี้นะคะ จะมาช่วยเราหาคำตอบนะ เขาถามว่าอะไรเอ่ย ลบสี่แล้วเท่ากับห้า แสดงว่าก่อนที่เราจะหักไปนะคะ เราจะมีสมาชิกนะ อยู่ สี่ตัวเพื่อที่จะหักทิ้งให้เขาได้ใช่ไหมแต่ว่า เมื่อหักออกไปแล้วเนี่ยยังมีเหลืออยู่อีกห้าเพราะฉะนั้นอีกห้านะคะก็จะต้องตามมาด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะครบห้าแล้วอ่ะสี่ส่วนแรกหักทิ้งไปเพราะเขาบอกว่าลบออกไปสี่นะคะแสดงว่าก่อนที่เราจะหักออกไปนะคะก็ต้องมีอยู่เท่าไหร่ลองเอาเครื่องหมายกากบาททิ้งออกไป ก่อนที่เราจะกากบาททิ้งเนี่ยแสดงว่าเรามีไก่อยู่ทั้งหมด เก้าตัวนะคะหรือเราบอกว่าเก้าลบสี่เท่ากับห้านั่นเองนะคะเก้าลบสี่เท่ากับห้านั่นเองอ่ะ ทีนี้ให้เด็กๆสังเกตอีกค่ะ การได้มาซึ่งเป็นเลขเก้านะคะลองดูความสัมพันธ์ระหว่างสี่กับห้า ลองดูความสัมพันธ์ระหว่างสี่กับห้านะคะ สี่จะเลือกวิธีการดำเนินการบวกหรือลบกับห้าดีนะคะจะเลือกบวกหรือลบกับห้าดีลองเลือกดูนะเพื่อให้ได้เป็นเก้าตอนนี้หลายๆคนได้คำตอบมาแล้วแต่มาดูว่าเอ๊ะจะตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มัทุรีจะใช้โจทย์ข้อนี้ในการช่วยเด็กๆคิดนะเราจะลองใช้กลุ่มเลขกันบ้างค่ะกลุ่มเลขก็คือการนำตัวเลขนะคะตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะคะมาจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะอย่างเช่นข้อนี้บอกว่าอะไรเอ่ยบวกแปดแล้วเท่ากับสิบห้านะคะแสดงว่าเราจะต้องมีแขนข้างหนึ่งเป็นแปดแหละนะคะแล้วรวมกับอะไรจึงจะได้สิบห้า ตอนนี้ทุกคนลองดูนะลองดูนะอะไรเอ่ยบวกแปดแล้วได้สิบห้าจำนวนที่จะมาอยู่ในช่องสีเขียวๆนั้นได้เนี่ย ถ้ามากกว่าสิบห้าจะเป็นไปได้ไหม อ่าตัวที่มากกว่าสิบห้ามารวมกับแปดแล้วจะได้สิบห้าอยู่ไหม ซึ่งถ้าตัวนั้นมากกว่าบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้เนาะ อ่าเพราะฉะนั้นตัวที่เราต้องการตามหาก็ต้องเป็นจำนวนที่น้อยกว่าสิบห้า เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ได้น้อยกว่าสิบห้าคะเราก็จะเลือกวิธีการลบเพราะฉะนั้นเราจึงนำสิบห้าลบกับแปดนั่นเองคำตอบก็คือเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับประโยคสัญลักษณ์นี้ก็คือแปดกับเจ็ดแล้วก็สิบห้า ตอนนี้เด็กๆทราบหรือยังว่าคำตอบในช่องสีเขียวนั้นจะเป็นอะไร ใช่แล้วคำตอบก็คือเจ็ดนะคะหรือเราบอกว่าการที่เราจะหาตัวตั้งที่หายไปนะคะแล้วเราสังเกตว่ามีเครื่องหมายเป็นบวกเจ้าเครื่องหมายเป็นบวกนี้แหละบอกเราว่าจำนวนที่จะนำมารวมกับจำนวนที่มีอยู่ในตอนต้นนั้นจะมีค่าน้อยนะคะมีค่าน้อยนะจำนวนน้อยบวกจำนวนน้อยจะได้จำนวนที่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าตัวตั้งหายเครื่องหมายบวกให้เราใช้วิธีการหาคำตอบคือนำสิ่งที่โจทย์ให้นั้นมาลบกันนั่นเองนะคะ หรืออะไรเอ่ย ลบห้าแล้วเท่ากับหก เด็กๆคะการที่จะเป็นตัวตั้งของการลบจะต้องมีค่าที่มากๆใช่ไหมตัวตั้งจะต้องมากๆเราต้องมีเยอะๆเราถึงจะแบ่งคนอื่นได้นะคะ ดังนั้นห้ากับหกจะเป็นส่วนย่อยๆนะคะที่จะรวมเป็นจำนวนจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะแบ่งให้แขนซ้ายแล้วก็แขนขวาได้การที่จะทำให้เป็นจำนวนที่เยอะขึ้นมากขึ้นเด็กๆเลือกวิธีการอะไรล่ะคะบวกหรือลบ ใช่แล้วเลือกการบวกนะคะดังนั้นห้าบวกหกก็ได้เป็นสิบเอ็ดอ่าเราเจอกลุ่มเลขนี้แล้วค่ะดังนั้นตัวตั้งของเราก็คือสิบเอ็ดนั่นเองหรือถ้าเราลองสังเกตนะคะเราจะได้ข้อสรุปที่ว่าการหาตัวตั้งนะคะถ้าตัวตั้งหายไปแล้วเครื่องหมายที่เราพบเห็นนั้นคือเครื่องหมายลบเราจะใช้วิธีการหาคำตอบก็คือการนำมาบวกกันนะคะเพราะว่าตัวตั้งของการลบจะต้องเป็นตัวเลขที่มีค่ามากๆทำให้จำนวนนั้นมีค่ามากๆเราก็เลือกใช้วิธีการลบนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นลองหาคำตอบข้อนี้กันค่ะว่าเด็กๆจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้หาตัวตั้งนะคะตัวตั้งของการบวกนะคะอ่าเพื่อให้ได้คำตอบสุดท้ายนะคะเป็นสิบสองเราก็ต้องนำจำนวนที่น้อยกว่าสิบสองรวมกับจำนวนที่น้อยกว่าสิบสองแล้วจึงรวมกันและจะได้เป็นสิบสองนั่นเองทำยังไงจึงจะได้จำนวนที่น้อยกว่า เราก็ต้องเลือกใช้วิธีการบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจึงได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะที่เกี่ยวข้องกับสิบสองและสี่ก็คือสิบสองลบสี่เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะเจ้าสี่เหลี่ยมนั้นก็คือตัวตั้งนั่นเองแล้วสิบสองลบสี่ได้เท่าไหร่คะก็ได้เป็นแปดนะคะเพราะฉะนั้นตัวตั้งของเราก็คือแปดจ้า อ่ะในขณะที่อะไรเอ่ยลบเก้าแล้วเท่ากับสี่ตอบได้ไหมคะอะไรเอ่ยลบเก้าแล้วเท่ากับสี่ ข้อนี้ตัวตั้งของการลบ ตัวตั้งของการลบการที่เราจะลบหรือเราจะแบ่งให้ใครเราจะต้องมีค่ามากๆนะคะการที่จะหาตัวที่มากๆก็นำสิ่งที่โจทย์ให้นั้นไปบวกกันนะคะหรือที่เราบอกว่าตัวตั้งหายเครื่องหมายเป็นลบนำมาบวกกันนั่นเองก็นำสี่กับเก้าบวกกันนะคะหรือจะนำเก้ากับสี่ก็ได้นะจะได้คำตอบเป็นสิบสามนะคะและเพราะฉะนั้นเราเจอตัวตั้งแล้วนะคะตัวตั้งในข้อนี้ก็คือสิบสามค่ะ ดังนั้นเราสรุปกันนะคะว่าการหาตัวตั้งนะถ้ากรณีที่ตัวตั้งหายไปแล้วเครื่องหมายเป็นบวก นะคะการบวกจะต้องเป็นจำนวนน้อยกับจำนวนน้อยบวกกันนะเพราะฉะนั้นเราจึงนำมาลบกันแล้วก็กรณีที่ตัวตั้งหายเครื่องหมายเป็นลบนะคะตัวตั้งของการลบก็ต้องเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเพราะฉะนั้นเราจึงนำมาบวกกันนั่นเองนะคะอ่า เรื่องของการหาตัวตั้งนะคะ หรือเราเรียกว่าตัวที่ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์เนี่ย เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆป หนึ่ง ไปจนถึงพี่โตๆระดับมัธยมเลยนะคะ ในส่วนนี้ถ้าเรารู้ที่มาแล้วก็ที่ไปนะ เราก็จะหาคำตอบได้อย่างง่ายได้เลย ตัวตั้งของการบวกจะเป็นตัวที่มีค่าน้อยหน่อยนะคะ แต่ถ้าตัวตั้งของการลบจะเป็นจำนวนที่มีค่ามากหน่อยเขาถึงลบกันได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นฝึกฝนทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเข้าใจในคณิตศาสตร์ได้อย่างไม่ยากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย